มื้อนี้เราจะมาสาธิตการกินหมากอะโวคาโดที่ถูกต้องเนาะ ส่วนหลาย ส่วนหลายจะกินแบบบ่ถูกต้อง เพราะว่าเราอ่านนำ YouTube มาเพิ่นบอกว่าให้ปาดเนาะ เวลาเราจะกินเราก็ปาด เราก็ปาดแบบนี้มาเนาะ อันนี้เราจะไขให้เบิ่งเลย บิดแบบนี้เด้อ บิดแบบนี้ออกมาง่ายๆเลย ออกมาแบบนี้แล้ว กินที่ถูกต้องคือเราต้องได้กินหมดเนาะ คือสีเขียว สีเขียวอยู่ขอบนี่เขาจะว่าเป็นไขมันที่ดี นี่ บางคนจะมักเอามีด เอามีดปอกแบบนี้มันจะออกเนาะ มันจะอันนี้ออกไป ออกไปหลาย กินที่ถูกต้องให้เอาบ่วงเด้อ คือสายพันธุ์สีม่วงนี่ให้เอาบ่วงตักเนาะ เอาบ่วงตักเราจะได้กินทุกส่วน ที่เป็นเนื้ออะโวคาโด เราจะกินแบบนี้ สายพันธุ์เราจะกินแบบนี้เด้อ อืม มันจะตักแล้วมันจะได้กินเบิดทุกบ่อนเลยเนาะ อืม แซ่บ คันถ้าเป็นพันธุ์สีเขียว พันธุ์สีเขียวนี่ก็ อันนี้ก็สุกแล้วเนาะ สุกแล้ว มันสุกแล้วนี่เรามาปาดคือกัน ปาดคือกัน พันธุ์สีเขียวนี่เราจะลอกได้ตัวนี้นะ พันธุ์สีเขียวนี่เราจะลอกมันได้ เดี๋ยวสาธิตให้เพื่อนๆเบิ่งบิด นี่บิดออกมาแบบนี้ เอ้า <laughs> บิดออกมาแบบนี้ แก้ได้ที่เนาะ พันธุ์สีเขียวนี่เราจะมันมันจะบ่ติดๆเนาะ พันธุ์สีเขียวนี่เราสามารถปาดแบบนี้ได้ แบบนี้ได้ พันธุ์สีเขียว พันธุ์สีเขียวเราสามารถลอกได้ พันธุ์สีเขียวนะ พันธุ์สีเขียวเราก็ลอกได้ แต่ว่าให้กินที่ถูกต้อง คือเราต้องเอาบ่วงตักกินเนาะ เราต้องเอาบ่วงตัก เอาบ่วงตักแล้วมันจะได้กินทุกส่วนของอะโวคาโด ที่ไขมันดีและไขมันอุดมสมบูรณ์ อืม อันนี้ก็แซ่บ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะ เฮ็ดอะโวคาโดให้เพื่อนๆเบิ่ง